พี่เคยขายบ้านเร็วที่สุดรู้ไหมใช้เวลาเท่าไหร่ ขายได้ตั้งแต่ก่อนที่จะรับเข้าซะด้วยซ้ำไปค่ะ พี่จะบอกแบบนี้นะคะ หลาย ๆ คนเวลาทำบ้าน renovate ขายอะรับลูกค้ารับลูกค้ากันแค่คนเดียว พอรับลูกค้าเสร็จหมายความว่ามีเกิดการวางจองค่ะก็ปิดการขายกันทีเนี้ยค่ะ เทคนิคของพี่นั่นก็คือว่าพี่เปิด ad นะคะ run ad ยาวๆ รับลูกค้าแบบคิวสอง สาม สี่ ห้า ต่อเนื่องเลยค่ะ ทีนี้บ้านอ่ะเวลาเราทำ renovate หนึ่งหลังบ้านมือสองนะมันก็ขายลูกค้าได้แค่หนึ่งคน แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเราสามารถเก็บเครดิตลูกค้าค่ะ ที่ลูกค้าเครดิตดีอะค่ะ ไว้ในสต็อกของเราเลยนะคะ และหน้าที่เรานั่นก็คือออกไปหาบ้านมาอีกค่ะ ก็คืออาจจะเป็นโครงการนั้นหมู่บ้านนั้นหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนั้นนะคะ เพื่อจะมานำเสนอลูกค้าที่เครดิตดีแล้วก็กู้ผ่านค่ะ แล้วก็อาจจะให้ option พิเศษเขานิดนึง เช่น เลือกสีได้เลือกแบบบ้านได้ใด ๆ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าเก่านะคะ ควรค่ามากๆที่เราต้องเก็บไว้ค่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีบ้านหลังใหม่มา ก็ใช้วิธีการ follow ค่ะ เอาลูกค้าเก่ามาค่ะนะคะ แล้วก็อาจจะแบบอย่างที่บอกเสนอเงื่อนไขพิเศษอะไรให้เขาไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็สามารถปิดการขายบ้านได้ตั้งแต่ยังไม่ได้ renovate แล้วค่ะสำหรับใครนะคะ ตอนนี้ที่กำลังอยากเรียนรู้ในเรื่องของอสังหาก็สามารถทัก inbox สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ พี่เปิดสอนวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำเรื่องอสังหาให้เป็นเรื่องง่ายๆ ไปด้วยกันค่ะ